สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลาบ่ายสองสิบหกนาทีนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ฟุตบอล J.League หนึ่งนะครับ นัดที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับนัดใช้คำนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าบางทีมก็ สามสิบสี่ อยู่ บางทีก็จะ สามสิบห้า ไปแล้วอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปผลล่าสุดกันนะครับอ่าเรามาดูตารางกัน แล้วก็ผลการแข่งขันก่อน อุราวะเรดนะครับ เอาชนะคาชิวะเรโชไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ก็ต้องนานแล้วแหละฮะ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามอ่าแอดเอามันรวมในคลิปนี้เลยครับ คู่ต่อไปนะครับอาบิเลตนิงาตานะครับ ตอนรับการมาเยือนของโตเกียวเวอร์ดี้นะครับก็โตเกียวเวอร์ดี้นะครับเก็บแต้มออกจากบ้านอาบิเลตนิงาตะไปได้ครับชนะไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับกัมบะโอซาก้านะครับตอนรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสนะครับ กัมบะโอซาก้า เก็บแต้มในบ้านได้นะครับเอาชนะไปสามประตูต่อสองนะครับโยโกฮาม่ามารินอสนะครับเปิดบ้านเสมอกับอูระวะอูระวะเลสนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์และวิเซลโกเบะนะครับต้อนรับการมาเยือนของจูบิโรอิวาตะนะครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับวิเซลโกเบะนำเป็นจ่าฝูงเลย คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับคาชิมะแอตเลอร์ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับนี่คือล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะเหลือการแข่งขันอีกก็คือในวันวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเราไปสรุปตารางคะแนนคะแนนกันนะครับตารางคะแนนกันนะฮะ วิลเซลโคเบะนะครับนำเป็นที่หนึ่งแข่งสามสิบห้าชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแพ้แปด มีอยู่หกสิบเจ็ดแต้มนะเออแล้วก็ ตอนนี้ก็ได้เปรียบซานเฟเซ่นะครับ แต่ว่าซานเฟเซ่เนี่ยเตะนัด เตะเตะช้ากว่าหนึ่งนัดนะครับแข่งสามสิบสี่ชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้ห้ามีอยู่หกสิบห้าแต้มนะครับจะทวงจ่าฝูงได้หรือไม่เดี๋ยวมีคำตอบนะครับวันพรุ่งนี้ มาซิดาเซเวียนะครับ แข่งสามสิบสี่ชนะสิบเจ็ดเสมอเก้าแพ้แปดนะครับมีอยู่หกสิบแต้มตามด้วยคาชิมะแอดเลอร์นะครับลำดับที่สี่ สามสิบสี่ชนะสิบหก เสมอเก้าแพ้เก้านะครับมีอยู่ห้าสิบเจ็ดแต้มนะครับอันดับที่ห้ากัมบะโอซาก้านะครับแข่งสามสิบห้าชนะสิบห้า แพ้เสมอสิบสองแพ้แปดนะครับมีอยู่ห้าสิบเจ็ดนะครับตามด้วยลำดับที่เจ็ดโตเกียวเวอร์ดี้นะครับแข่งสามสิบห้าไปละ ชนะสิบสี่เสมอสิบสองแพ้เก้านะครับมีอยู่ห้าสิบสี่แต้ม ตามด้วย เอฟ ซี โตเกียวนะครับลำดับที่เจ็ดแข่งสามสิบสี่ชนะสิบสี่เสมอเก้าแพ้สิบนะครับมีอยู่ห้าสิบเจ็ดแต้ม อันดับที่แปดเซเลโซโอซากะนะครับแข่งสามสิบสี่ชนะสิบสองเสมอสิบสองแพ้สิบมีอยู่สี่สิบแปดแต้มอันดับที่เก้านาโกย่าแกมปัสนะครับแข่งสามสิบห้าชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้สิบเจ็ดนะครับมีอยู่สี่สิบหกแต้มคาชิวะเรฟอนตาเล่นะครับคาวาซากิฟอนตาเล่อันดับที่สิบครับขออภัยนะครับพูดผิดตะกี้ คาวาซากิฟอนตาเล่แข่งสามสิบสี่ชนะสิบเอ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสองมีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับ อันดับที่สิบเอ็ดอาวิสปานะครับแข่งสามสิบเอ็ดชนะสิบเสมอสิบสี่แพ้สิบมีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับอันดับที่สิบสองอุระวะเลสนะครับอ่าสองนัดล่าสุดเก็บได้สี่แต้มเลย แข่งสามสิบสี่ชนะสิบเอ็ดเสมอสิบแพ้สิบสามนะครับมีอยู่สี่สิบสามแต้มนะครับ อันดับที่ สิบสาม โยโกฮาม่าแมรินอสนะครับแข่ง สามสิบสี่ ชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า นะครับมีอยู่ สี่สิบสาม แต้ม อันดับที่ สิบสี่ โซนันเบลมาเร่นะครับแข่ง สามสิบสี่ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบห้า นะครับมีอยู่ สี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่ สิบห้า เกียวโตแซงกานะครับแข่ง สามสิบสาม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ มีอยู่ สี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่ สิบหก อาบิเลตนิงาตะนะครับแข่ง สามสิบห้า ชนะ สิบ เสมอ สิบ แพ้ สิบห้า มีอยู่ สี่สิบ แต้ม ตามด้วยคาชิวะเลโชนะครับอันดับที่ สิบเจ็ด สามสิบสี่ ชนะ เก้า เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสาม มีอยู่ สามสิบเก้า แต้มนะครับสามลำดับสุดท้ายนะครับที่เสี่ยงต่อการตกชั้นอยู่ มีจูบิโรอิวาตะนะครับแข่ง สามสิบสี่ ชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ สิบหก มีอยู่ สามสิบห้า แต้ม อันดับที่ สิบเก้า นะครับ คอนโซเดเรซัปเปาโลนะครับแข่ง สามสิบสี่ ชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบแปด มีอยู่ สามสิบสอง แต้มนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ ซากันโตซูนะครับแข่ง สามสิบสี่ ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ ยี่สิบสอง มีอยู่ ยี่สิบหก แต้มนะครับ สามทีมนี้ยังเสี่ยงต่อการตกชั้นนะครับ ต้องลำดับที่ สิบเจ็ด ขึ้นไปถึงจะรอดนะครับนี่คือตารางคะแนนล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดู คู่ที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะตามมาครับผม ครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล J.League นะครับนัดที่ สามสิบห้า นะครับ ที่จะคิกออฟกันในวันพรุ่งนี้นะครับอ่า นัดที่ สามสิบห้า นะครับ พรุ่งนี้นะครับเริ่มเลยครับ สิบเอ็ดนาฬิกาก็ สิบเอ็ดโมงเช้าซานเฟเซ่นะครับต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตแซงก้านะครับ คู่ต่อไปนะครับคาซาโดเรซัปเปาโลนะครับจะเก็บแต้มเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเซเลโซโอซากะครับเนี่ยคาซาโดเรซัปเปาโลต้องการแต้มมากนะครับเพื่อหนีโซนตกชั้น คู่ต่อไป สิบสองนาฬิกานะครับ เอฟ ซี โตเกียวนะครับพบกับโซนันเบลมาเล่นะครับ ตามด้วยซากันโตซู เจอกับมาซิดะเซเวียนะครับซากันโตซูนี้จะเป็นเจ้าบ้านนะครับอาวิสป้านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาชิวะเลโชนะครับซากันโตซูนี่ไม่น่าไม่น่ารอดนะแอดมินเราว่าไม่น่ารอดแต้มน่าจะไม่ขยับไม่มากกว่านี้เลยแหละ แล้วก็ ฤดูกาลนี้ใกล้จบแล้วนะครับน่าจะเป็นทีมนี้แหละที่ที่ตก ตกชั้นนะครับ แล้วก็อีกสองทีมเนี่ยแอดมินกำลังลุ้นคาซาโดเรซัปโปโรนี่จะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่า ต้องชนะทั้งหมดนะครับถึงจะเคลียร์นะครับต้องชนะทั้งหมดเลยถึงจะเคลียร์ใน ใน สี่ห้า นัดที่เหลือเนี่ยฮะ ดังนั้นติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วร่ำรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ